俺の街に落ちてんじゃねえ。
มันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นใช่ไหม หนุ่มน้อยน่ารักวังหยางอายุ 8 ปีได้แทรกซึมเข้าไปในห้องน้ำหญิงในประตูอีกบาน ภารกิจของเขาสำเร็จ เขาใช้ผนังกั้นประตูอีกบานเพื่อเข้าไปในห้องน้ำและได้ ความคิดในวินาทีนั้น พี่ใหญ่หลิน พี่จะกลับไปที่โรงแรมเหรอคะ ก็หลังจากพี่ส่งเธอกลับบ้าน พี่ถึงจะกลับไปที่โรงแรม ให้หนูอยู่โรงแรมกับพี่ได้ไหมคะ คุณปู่กับย่าของหนูไม่ได้อยู่บ้าน วันนี้พวกเขากลับบ้านเพื่อไปเยี่ยมญาติ ถ้าหนูกลับบ้านตอนนี้ หนูก็ต้องได้อยู่คนเดียว ก็ได้ ณ เวลาหนึ่ง ราชัน เป้าหมายของเรากำลังมุ่งหน้ากลับ น้องสาว ไว้เราค่อยมาต่อกันทีหลังนะ ได้ค่ะ หลินชิว แกนี่โง่เหลือเกิน เนื่องจากแกไม่สามารถบอกความดีจากคนเลวได้ แกก็สมควรตาย อย่ามาโทษฉันเลย ยังไงแกก็ต้องตายอยู่ดี พี่ใหญ่หลิน พี่ยังเล่นเกมมือถืออยู่อีกเหรอคะ หืม เสี่ยวตง เธอกำลังทำอะไร ทำเหรอ ก็ต้องดูทีวีกับพี่สิคะ อะ โอเค ส่วนนั้นของเธอก็โตขึ้นเยอะเลย เฮ้ย ไม่ใช่สักหน่อย ครึ่งชั่วโมงต่อมา น้องชายหลิน โทษทีนะ ที่มารบกวนเธอตอนดึกๆแบบนี้ ไม่เป็นไร ผมยังไม่ได้นอนเลย แล้วคุณมีอะไรหรือเปล่า ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของเธอ ฉันมีของเล็กๆน้อยๆจะมอบให้เธอ ขอบคุณมาก ว่าแต่ในการ์ดนี้มีเงินเท่าไหร่เหรอ <laughs> โอ้ มันก็แค่1 ล้านดอลลาร์ ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลย หากเธอต้องการเพิ่มอีกค่อยมาบอกฉันอีกก็ได้ แค่นี้มันยังไม่พอสำหรับช่วยชีวิตลูกของฉันเลย เอ๊ะ 1 ล้านดอลลาร์ นี่มันไม่มากไปสำหรับผมเหรอ เธอกำลังพูดอะไรน่ะ เธอเป็นถึงผู้ช่วยชีวิตลูกของฉันเลยนะ แค่นี้มันยังไม่มากเกินไปเลย ขอบคุณ ตราบใดที่ฉันอยู่ที่นี่ ในโรงแรมนี้ฉันจะปกป้องลูกของคุณเอง ขอความกรุณาน้องหลินด้วย ว่าแต่ผมมีเรื่องที่อยากให้คุณช่วยหน่อย ว่ามาเลย ผมต้องการเข้ามหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์ คุณคิดว่าคุณสามารถรับฉันเข้าได้หรือเปล่า เรื่องแค่นี้เอง สบายมาก แล้วมีเรื่องอะไรอีกไหม ฉันว่าฉันต้องไปแล้ว งั้นเราค่อยคุยกันทีหลังนะ ฝันดีน้องหลิน ฮะ ไอเวรเอ้ย ถ้าแกต้องการให้มันมีชีวิตอยู่ ให้มาที่ภูเขาข้างในหุบเขา ข้างชายฝั่ง และต้องมาคนเดียว จะไปไหนครับ พื้นที่ภูเขาภายในหุบเขา สถานที่นั้นมัน ทำไมคุณถึงได้ไปยังสถานที่ที่มีผีสิงแบบนั้น ทำไมเกิดอะไรขึ้นกับสถานที่นั้น ฉันก็ไม่แน่ใจกับข่าวลือนี้ แต่พวกเขาว่ากันว่าประมาณ3 ปีที่แล้ว ถนนมุ่งหน้าไปยังหุบเขาได้ถูกปิด ไม่มีใครรู้ว่าทำไม ด้วยเหตุนี้บางคนบอกว่าสถานที่นี้มีผีสิงอยู่ ผีสิงงั้นเหรอ ถ้าฉันจำไม่ผิด พื้นที่มันถูกปิดเพราะเป็นสถานที่พักผ่อนที่ใหญ่ที่สุดสำหรับผู้พลีชีพ ที่นั่นมีสิ่งประดิษฐ์มากมาย ข่าวลือนี้มาจากไหนกัน หรือเป็นหมอผีหรือเปล่า มีคู่รักคู่หนึ่ง พวกเขาไปยังสถานที่นั้น และได้เข้าไปกางเต็นท์กัน แล้วก็ขอให้คนขับรถไปรับพวกเขาในเช้าวันรุ่งขึ้น ฉันให้เดาว่าเกิดอะไรขึ้นตอนที่คนขับรถขึ้นไปรับพวกเขา ทั้งคู่ไม่ได้กลับมาใช่ไหม คนของฉันได้เจอบางสิ่งที่ค่อนข้างน่าตกใจในวันนั้น และคนขับรถได้ขึ้นไปบนภูเขาและมองหาพวกเขาแต่กลับไม่เจอคู่รักคู่นั้น พอเวลาผ่านไป2 วัน คนขับรถก็ยังไม่เห็นพวกเขา จนกระทั่งได้ตามหาพวกเขาและได้เจอกับสิ่งผิดปกติ ทั้งคู่ได้ตายไปแล้ว พวกเขาหัวใจไม่เต้น มีเพียงใบหน้าที่น่าตกใจฉาบของทั้งสองคน ไม่ต้องกังวล ผมสามารถป้องกันตัวเองได้ ขอบคุณที่เตือน เฮ้ มันไม่ง่ายเลยนะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับคุณล่ะ เด็กๆทุกวันนี้ไม่กลัวผีกันบ้างเลยหรือไง แล้วฉันก็ไม่อยากมีพวกผีสางอยู่ในหัวของฉันด้วย ฉันว่าคุณควรลืมมันไปซะเถอะ เฮ้ ไอ้หนู ระวังให้ดี ถ้าหากมีอะไรผิดปกติแล้วก็ให้รีบวิ่งลงเขาซะ ขอบคุณ คุณก็กลับไปได้เลย ไอเด็กนั่นมันมาถึงที่นี่แล้ว ดูแลหลานของฉันให้ดี เขาเป็นลูกหลานคนเดียวจากตระกูลจาง ถ้าเขาต้องการอะไรก็ทำให้เขา ไม่ต้องกังวลไอเด็กนี่ มันไม่ทำให้ฉันรำคาญใจเลยแม้แต่นิดเดียว ไอเด็กเหลือขอคนนี้ แม้กระทั่งความตาย ก็ยังไม่พอสำหรับพันธมิตรของเรา หวังว่านายจะทำสำเร็จ อย่าทำให้ฉันผิดหวังล่ะ สบายใจได้พี่จาง ไอเด็กเหลือขอคนนี้จะถูกพาเข้าไปในพื้นที่ต้องห้ามระดับ 4 มันจะต้องตายอย่างแน่นอน แม้ว่ามันจะอยู่ระดับ 5 หรือแม้แต่ระดับ 4 หรือ 3 ก็ตาม ยังไงวันนี้มันก็ต้องตายอยู่ดี ถ้านายทำผลงานได้ดี ฉันจะพิจารณาผลงานนั้น และจะส่งนายไปยังรัฐจังหวัด ขอบคุณมากพี่จาง หืม กะโหลกนี่ไม่มีพลังงานหยิน มันต้องมีผีระดับใกล้เคียงกับฉัน ฉันไม่สามารถตรวจจับพลังงานได้เลย น่าจะเป็นผีในระดับพิถีพิถัน ฉันต้องรีบไปแล้ว หืม เฮ้ นายโอเคไหม หลินชิว นายมาจากไหน แถวนี้มีผีเต็มไปหมดเลย นายต้องรีบออกไปเดี๋ยวนี้ ให้ฉันเอานายลงก่อน แล้วนายมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง โอ๊ย นายรออะไรอยู่ พวกเรารีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ แถวนี้มีผีเต็มไปหมดเลย หยุดล้อเล่น แล้วออกจากร่างเพื่อนของฉันได้แล้ว หึ โอ้ น่าประทับใจ แกรู้ด้วยงั้นเหรอ ฮิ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  ถึงเวลาตายของแกแล้ว ฮ่า แกคิดจะทำอะไร ฉันมาที่นี่เพื่อมาช่วยเพื่อนของฉัน ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อมาทะเลาะกับแก แกจะช่วยมันงั้นหรือ ฮึมาดูกันว่าแกจะจัดการกับพวกนี้ยังไง ฉันจะไม่ปล่อยแกไปง่ายๆหรอก ฮ่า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  แก อัญเชิญเหรอ ที่นี่เป็นที่พักผ่อนของพวกพลีชีพหรือเปล่า ฉันไม่แปลกใจเลยว่าฉันเห็นวิญญาณทหารจำนวนมากขนาดนี้ โอ้ ปราสาทนั่นคืออะไร เฮ้ ใครเป็นเจ้าของปราสาทเหรอ
ไอ้หนู มันไม่ใช่เรื่องของแก แกไม่กลัวพวกข้าเลยเหรอ พวกข้าเป็นผีนะ นอกจากนี้เรายังปกป้องบ้านเกิดเมืองนอนจนถึงที่สุด พวกข้าก็ เพราะว่าแกเป็นเด็กเด็กสารเลว แกคิดว่าแกสามารถทำสิ่งที่แกต้องการที่นี่ได้ใช่ไหม ใช่ พวกข้าเป็นปีศาจที่โดนสาปแช่ง โดยพวกนั้นคิดว่ามีบางสิ่งที่ดีกว่าที่นี่ ดังนั้นพวกข้าถึงโดนหักหลังโดยพวกสหายของข้าเพื่อแลกกับเงิน ไอ้พวกคนทรยศน่ารังเกียจมาก
มันคือความจริงเหรอ แต่มันไม่ดีเลยนะ ที่ไปทำอันตรายกับพวกไม่รู้อีโหน่อีเหน่ และพวกแกพยายามจะทำอะไร มันจะดีกว่าถ้าพวกแกไปผุดไปเกิดได้แล้ว
แกคิดว่าพวกข้าไม่อยากไปเกิดใหม่เหรอ มีบางสิ่งที่ทำให้พวกข้าไปเกิดใหม่ไม่ได้
มันเป็นเรื่องที่ผิดปกติมาก แล้วไอ้นั่นดูเหมือนจะเป็นปัญหาใช่ไหม
มันอาจจะเป็นที่ปราสาทแห่งนั้น ผีอย่างพวกข้าไม่สามารถเข้าไปในปราสาทได้เลย ดูเหมือนจะมีบางอย่างอยู่ข้างในนั้น
ไม่สามารถเข้าไปข้างในได้เหรอ
ใช่ พวกข้าพยายามเข้าไปเพื่อดูว่ามีใครอยู่ข้างในหรือเปล่า แต่มันเหมือนมีพลังงานบางอย่างขวางพวกข้าไม่ให้เข้าไปในปราสาทได้
ฉันเข้าใจแล้ว ให้ฉันได้เข้าไปตรวจสอบในปราสาทนั่น ฉันก็อยากจะรู้ว่ามันคืออะไรกันแน่
เฮ้ ไอ้หนู พวกข้าสามารถเชื่อใจแกได้ใช่ไหม
พวกแกก็ไม่มีทางเลือกนอกจากเชื่อฉัน เฮ้ย งั้นดูแลเพื่อนของฉันให้ด้วย พวกแกก็รู้ว่าฉันแข็งแกร่งแค่ไหน ฉันไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาหรอกนะ พวกแกก็น่าจะรู้ความแข็งแกร่งของฉันดีนี่